สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ หลายคนเคยเป็นไหมครับ ที่มีอาการปวดบริเวณส้นเท้า โดยเฉพาะตอนเช้าหลังตื่นนอน ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว เราจะปวดบริเวณส้นเท้านะครับ ในบริเวณที่ผมได้วงเอาไว้ตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ อาการปวดส้นเท้าหรือรองช้ำ จะเป็นอาการอักเสบบริเวณเอ็นใต้ฝ่าเท้าครับ ซึ่งจะเกิดจากการใช้งานบริเวณนี้ที่หนักจนเกินไป หรือการใช้งานผิดประเภทเป็นต้นครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าทำไมเราถึงปวดตอนเช้าหลังตื่นนอนครับ แล้วเราก็มาดูส่วนของเท้ากันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเรายืนเดินเท้าเราจะตั้ง 90 องศาแบบในภาพครับ แต่เวลาเรานอนนะครับ เท้าเราจะตกแบบในภาพครับ ซึ่งเวลาเท้าเราตกเนี่ย เอ็นใต้ฝ่าเท้าของเราเนี่ยนะครับ จะหดตัวเวลานอนครับ และพอเราตื่นนอนขึ้นมานะครับ ก็จะเกิดการกระชากครับ ซึ่งจะทำให้คนที่เป็นรองช้ำมีอาการปวดส้นเท้าตอนเช้าหลังตื่นนอนได้ครับ หรือบางรายอาจจะปวดหลังจากการนั่งนานๆได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เราควรใส่อุปกรณ์เพื่อป้องกันเท้าไม่ให้ตกในเวลานอน ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้จะชื่อว่า Night Splint ครับ และนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ การใส่ Night Splint จะเสมือนเราทำกายภาพยืดแผ่นฝ่าเท้าและน่องไปในตัวด้วยครับ ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้อาการรองช้ำทุเลาลงด้วยครับ ซึ่ง Night Splint นี้ก็มีหลายประเภทนะครับ แนะนำเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพเท้าของเราครับ ทริคเพิ่มเติมนะครับ แนะนำหมั่นทำกายภาพเพื่อยืดแผ่นฝ่าเท้าและน่อง รวมถึงการประคบร้อนเพื่อคลายกล้ามเนื้อก่อนนอน ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้อาการรองช้ำดีขึ้นเร็วด้วยครับ สำหรับท่านใดต้องการซื้ออุปกรณ์ Night Splint หรือต้องการปรึกษาเกี่ยวกับภาวะของเท้าที่เป็น สอบถามได้เลยนะครับที่ Facebook คลินิกรักเท้า แต่ถ้าสะดวกทางไลน์ก็จะเป็น @lovefoot หรือสามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ